ผมณรงค์ไตรวิวัฒน์วงศ์จะพาทุกคนเข้ามาเยี่ยมชมโรงงาน Triviwat ผู้ผลิตหลอดฉีดยาชนิดแก้วแห่งเดียวในประเทศไทย และงานแปรรูปแท่งแก้วเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆ เดี๋ยวเราเข้ามาเยี่ยมชมข้างในกันว่าเป็นยังไง งานของ Triviwat นะครับก็จะแบ่งเป็น 6 หมวดหมู่นะครับ 1. งานผลิตหลอดฉีดยาแก้วสำหรับวงการแพทย์ วงการอุตสาหกรรม และวงการอุปกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับ อย่างที่2นะครับก็จะเป็นงาน dropper หลอดหยดสารนะครับ ใช้สำหรับวงการยาและเครื่องสำอางนะครับ อย่างที่3ครับก็จะเป็นงานทำ test tube หลอดทดลองวิทยาศาสตร์ และอุปกรณ์แก้ววิทยาศาสตร์อื่นๆครับ อย่างที่ 4 ก็จะเป็นงาน packaging บรรจุภัณฑ์ต่างๆ เกี่ยวกับแก้วครับ อย่างที่5นะครับก็จะเป็นงานสั่งทำแก้วจากลูกค้าครับ เราสามารถทำตาม drawing ของลูกค้าได้หมดเลยครับ และงานสุดท้ายของเรานะครับก็จะเป็นงานขายอุปกรณ์การแพทย์อื่นๆครับ ก่อนเราจะเข้าไปดูในลายผลิตของเรานะครับ ผมคงต้องอธิบายเรื่องแก้วของเราก่อนนะครับ วัตถุดิบแก้วของเราเนี่ยเป็นแก้วชนิดโบโลซิลิเกตนะครับ ซึ่งแก้วชนิดนี้สามารถทนต่ออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงได้ดีมากๆ แก้วโบโลซิลิเกตเองก็จะมีหลายคลาสให้ลูกค้าได้เลือกใช้ด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่างานของลูกค้าจะเอาไปใช้งานประเภทไหนครับ กระบวนการแรกของเรานะครับก็คือกระบวนการการตัดแก้วนะครับ ซึ่งการตัดแก้วนี่เราจะใช้เครื่อง automatic ของเราที่มีความแม่นยำสูงมาก เพื่อให้มั่นใจว่าแก้วแต่ละชิ้นของเรานะครับ มีขนาดเท่ากัน และสามารถส่งไปสู่กระบวนการการขึ้นรูปได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นกระบวนการการขึ้นรูปของแก้วชนิดต่างๆนะครับ ซึ่งสินค้าของเราแต่ละชนิดก็จะถูกนำไปขึ้นรูปในเครื่องจักรที่แตกต่างกันออกไปครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นงาน calibration แก้วนะครับ เพื่อให้ผนังแก้วด้านในเนี่ยมีขนาดเท่ากันทุกตัวนะครับผม แผนกต่อไปนะครับก็คือแผนกการพิมพ์แก้วนะครับผมซึ่งแผนกนี้เราจะใช้เครื่องทั้ง semi-auto และเครื่อง automatic ในการพิมพ์แก้วนะครับขึ้นอยู่กับชนิดของงานครับซึ่งการพิมพ์แก้วนะครับเราจะมีสีให้เลือกอยู่2แบบนะครับสีอย่างแรกก็คือสีที่ฝังลงไปในเนื้อแก้วเลยนะครับไม่สามารถลบออกได้นอกจากจะแตกเท่านั้นเลยครับส่วนอย่างที่2ก็คือเป็นสีนูนที่ลอยอยู่บนแก้วนะครับจะมีให้เลือกหลากหลายสีมากเลยครับและหลังจากที่เราพิมพ์เสร็จนะครับเราก็จะส่งไปสู่กระบวนการอบนะครับเพื่อให้สีติดทนอยู่บนเนื้อแก้วและเป็นการคลายเครียดให้กับตัวเนื้อแก้วด้วยครับผม แผนกต่อไปนะครับก็จะเป็นงานของผลิตภัณฑ์หลอดฉีดยานะครับซึ่งแผนกนี้เราจะเรียกว่าแผนกเจียระไนลูกสูบเป็นการนำลูกสูบชนิดใสมาเจียระไนให้มีขนาดเท่ากันซึ่งก็จะออกมาเป็นลูกสูบที่มีความฝ้านะครับเพื่อที่จะไปจับคู่กับกระบอกสูบหลอดฉีดยาครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดขัดและยิงทรายกระบอกสูบนะครับเพื่อจะทำให้หลอดฉีดยาแก้วมีความคล่องตัวสูงนะครับและหลังจากยิงทรายและขัดกระบอกสูบนะครับเราก็จะส่งมาล้างที่แผนกนี้นะครับก่อนที่เราจะส่งไปในแผนกต่อๆไปครับ และอีกหนึ่งงานสำหรับการผลิตหลอดฉีดยาของเรานะครับก็คือการผลิตหัวโลหะ Metal Luer นะครับซึ่ง Metal Luer ของเรานะครับจะถูกผลิตใน2รูปแบบนะครับคือ 1 Metal Luer Slip และ 2 Metal Luer Lock นะครับผมซึ่ง2ตัวนี้จะถูกนำไปประกอบกับหลอดฉีดยาก่อนจะนำไปใช้ในวงการแพทย์วงการวิทยาศาสตร์และอุตสาหกรรมต่างๆครับ ต่อมาก็จะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบคุณภาพชิ้นงานแก้วนะครับซึ่งแผนกนี้จะตรวจสอบชิ้นงานแก้วที่ไม่ใช่หลอดฉีดยาก่อนนะครับและหลังจากนั้นเราจะส่งสู่กระบวนการ packing ในขั้นต่อไป ส่วนในโซนนี้นะครับก็จะเป็นงานตรวจสอบจับคู่ประกอบหัว Metal Luer ต่างๆ และก็งานทดสอบการรั่วไหลของหลอดฉีดยา ก่อนที่เราจะส่งไปสู่ขั้นตอนการล้าง และบรรจุในห้อง control room ต่อไป และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของบริษัท Triviwat นะครับก็คือโซนพัฒนาเครื่องจักร ซึ่งเครื่องจักรที่ท่านเห็นในลายผลิตทั้งหมดนะครับเราพัฒนาโดยทีมงานของเราเองนะครับไม่ว่าลูกค้าต้องการผลิตภัณฑ์อะไร เราก็สามารถพัฒนาเครื่องจักรเพื่อให้ตอบโจทย์ผลิตภัณฑ์ของท่านได้ครับถ้าท่านสนใจพัฒนาผลิตภัณฑ์ร่วมกับเรานะครับสามารถติดต่อเราได้ตามช่องทางนี้เลยนะครับผม คิดถึงงานผลิตภัณฑ์แก้วทางด้านการแพทย์วิทยาศาสตร์ และผลิตภัณฑ์แก้วอื่นๆ นึกถึงเรา Triviwat